เรื่องเริ่มต้นที่เจ้าส้ม สุนัขพันธุ์ไทยใจกล้า เฝ้าบ้านหลังเล็กในชนบททุกค่ำคืน จู่ๆคืนหนึ่ง ดวงตาของมันเบิกกว้าง จ้องมองไปยังมุมมืดของห้องนั่งเล่นที่ว่างเปล่า เสียงเห่าหอนอย่างบ้าคลั่งดังขึ้น สร้างความตกใจให้มานีเจ้าของบ้านที่กำลังจะเข้านอน ผีตัวนั้นปรากฏขึ้นเป็นเงาตะคุ่มไร้รูปร่าง มันเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้า เข้าหามานีและลูกน้อย น้องไข่หวานที่กำลังหลับปุ๋ยในเปล เจ้าส้มกระโจนเข้าขวางด้วยความหวงแหน กัดและตะปบอากาศรอบๆผี ราวกับจะปกป้องครอบครัวที่มันรัก สัญชาตญาณของสัตว์ช่วยให้มานีรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ เธออุ้มลูกน้อยวิ่งหนีออกจากบ้านไปทันที ขณะที่เจ้าส้มยังคงเห่าขู่ไล่ผีอยู่หน้าประตู การเผชิญหน้าเหนือธรรมชาติครั้งนี้ จบลงเมื่อชาวบ้านมาช่วยกันไล่ผีตัวนั้นไปจนได้ ความกล้าหาญของเจ้าส้มไม่เพียงช่วยให้ครอบครัวนี้รอดพ้นจากภยันตราย แต่ยังเผยความลับที่ว่า สัตว์เลี้ยงแสนรัก บางครั้งก็มีสัมผัสที่ 6 และเป็นฮีโร่ที่คาดไม่ถึงในยามคับขัน